กำเนิดระบบสุริยะ ระบบสุริยะเกิดจากกลุ่มฝุ่นและก๊าซในอวกาศซึ่งเรียกว่าโซลาร์เนบิวลา รวมตัวกันเมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีมาแล้ว นักวิทยาศาสตร์คำนวณจากอัตราการหลอมรวมของไฮโดรเจนเป็นฮีเลียมภายในดวงอาทิตย์ เมื่อสสารมากขึ้น แรงโน้มถ่วงระหว่างมวลสารมากขึ้นตามไปด้วย กลุ่มฝุ่นก๊าซยุบตัวหมุนเป็นรูปจานตามหลักอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุม แรงโน้มถ่วงที่ใจกลางสร้างแรงกดดันมากทำให้ก๊าซมีอุณหภูมิสูง พอที่จะจุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน หลอมรวมอะตอมของไฮโดรเจนเป็นฮีเลียม ดวงอาทิตย์จึงได้ถือกำเนิดขึ้นในที่สุด วัตถุชั้นรอบนอกของดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิต่ำกว่า ไปยังวงโคจรตามแนวโมเมนตัมที่มีอยู่เดิม รอบดวงอาทิตย์เป็นชั้นๆ มวลสารของแต่ละชั้นพยายามรวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วง ด้วยเหตุนี้ดาวเคราะห์จึงกำเนิดขึ้นเป็นรูปทรงกลม เนื่องจากมวลสารพุ่งเข้าใส่จากทุกทิศทาง อิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงทำให้วัตถุที่อยู่รอบๆ พยายามพุ่งเข้าหาดาวเคราะห์ ถ้าทิศทางของการเคลื่อนที่มีมุมที่ลึกพอ ก็จะพุ่งชนดาวเคราะห์ทำให้เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากมวลสารรวมกัน แต่ถ้ามุมของการพุ่งชนตื้นเกินไป ก็จะฉลับเข้าสู่วงโคจร และเกิดการรวมตัวกลายเป็นดวงจันทร์บริวาร ดังที่เราเห็นได้ว่าดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ เช่น ดาวพฤหัสบดี จะมีดวงจันทร์บริวารหลายดวง และมีวงโคจรหลายชั้น เนื่องจากมีมวลสารมาก และมีแรงโน้มถ่วงมหาศาล ต่างกับดาวพุธ ซึ่งมีขนาดเล็ก มีแรงโน้มถ่วงน้อย ไม่มีดวงจันทร์บริวารเลย วัตถุที่อยู่โดยรอบจะพุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ เพราะมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าเยอะ องค์ประกอบของระบบสุริยะ ได้แก่ดวงอาทิตย์ เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ตรงตำแหน่งจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะที่ทำให้ดาวเคราะห์และบริวารทั้งหลายโคจรล้อมรอบ ดาวเคราะห์ชั้นใน เป็นดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่มีความหนาแน่นสูงและพื้นผิวเป็นของแข็ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นธาตุหนัก มีบรรยากาศเบาบาง ทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของความร้อนดวงอาทิตย์และลมสุริยะ ทำให้ธาตุเบาเสียประจุ ไม่สามารถดำรงสถานะอยู่ได้ ดาวเคราะห์ชั้นในบางครั้งเรียกว่าดาวเคราะห์พื้นแข็ง เนื่องจากมีพื้นผิวเป็นของแข็งคล้ายคลึงกับโลก ดาวเคราะห์ชั้นในมีสี่ดวง ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ดาวเคราะห์ชั้นนอก เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ แต่มีความหนาแน่นต่ำ เกิดจากการสะสมตัวของธาตุเบาอย่างช้าๆ ทำนองเดียวกับการก่อตัวของก้อนหิมะ เนื่องจากได้รับอิทธิพลของความร้อนและลมสุริยะจากดวงอาทิตย์เพียงเล็กน้อย ดาวเคราะห์พวกนี้จึงมีแก่นขนาดเล็ก ห่อหุ้มด้วยก๊าซจำนวนมหาศาล บางครั้งเราเรียกดาวเคราะห์ประเภทนี้ว่า ดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ ซึ่งหมายถึงดาวเคราะห์ที่มีคุณสมบัติคล้ายดาวพฤหัส ดาวเคราะห์ชั้นนอกมีสี่ดวง คือ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ดวงจันทร์บริวาร โลกมิใช่ดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีดวงจันทร์บริวาร โลกมีบริวารชื่อว่าดวงจันทร์ หรือ The Moon ในขณะที่ดาวเคราะห์อื่นๆมีบริวารเช่นเดียวกัน เช่นดาวพฤหัสบดี มีดวงจันทร์ขนาดใหญ่ทั้งหมดสี่ดวง ชื่อ ไอโอ ยูโรปา แกนิมีส และคาลิสโต ดาวเคราะห์และดวงจันทร์ถือกำเนิดขึ้นพร้อมๆกัน เพียงแต่ดวงจันทร์มิได้รวมตัวกับดาวเคราะห์โดยตรง แต่ก่อตัวขึ้นภายในวงโคจรของดาวเคราะห์ เราจะสังเกตได้ว่าหากมองด้านบนของระบบสุริยะ จะเห็นได้ว่าทั้งดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ และดวงจันทร์ส่วนใหญ่ จะหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา และโคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทวนเข็มนาฬิกาเช่นกัน หากมองจากด้านข้างของระบบสุริยะก็จะพบว่า ทั้งดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ และดวงจันทร์บริวาร จะอยู่ในระนาบที่ใกล้เคียงสุริยะวิถีมาก ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากระบบสุริยะทั้งระบบกำเนิดขึ้นพร้อมๆกัน โดยการยุบและหมุนตัวจากฝุ่น ดาวเคราะห์แคระ นิยามใหม่ของสหพันธ์ดาราศาสตร์สากล ที่กล่าวถึงวัตถุขนาดเล็กที่มีรูปร่างคล้ายทรงกลม แต่มีวงโคจรรูปรีซ้อนทับดาวเคราะห์ดวงอื่น และไม่อยู่ในระนาบของสุริยวิถี ซึ่งได้แก่ ซีริส พลัสลาช พลูโต และดาวที่เพิ่งค้นพบใหม่เช่น ฮีริส เซตนา วารุณา เป็นต้น ดาวเคราะห์น้อย เกิดจากวัตถุที่ไม่สามารถรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ได้ เนื่องจากแรงรบกวนจากดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ เช่นดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ เราจะพบว่าประชากรของดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่อยู่ที่แถบดาวเคราะห์น้อย ซึ่งอยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์แคระเช่นเซเรส ก็เคยจัดว่าเป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ เก้าร้อย กิโลเมตร ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่จะมีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นรูปรี และไม่อยู่ในระนาบสุริยวิถี ขณะนี้มีการค้นพบดาวเคราะห์น้อยแล้วประมาณ สามแสน ดวงในระบบสุริยะ ดาวหาง เป็นวัตถุขนาดเล็กเช่นเดียวกับดาวเคราะห์น้อย แต่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรียาว มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นก๊าซในสถานะของแข็ง เมื่อดาวหางเคลื่อนที่เข้าหาดวงอาทิตย์ ความร้อนจะทำให้มวลของมันระเหยกลายเป็นก๊าซ ลมสุริยะเป่าให้ก๊าซเหล่านั้นพุ่งออกไปในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ กลายเป็นหาง วัตถุแถบไคเปอร์ เป็นวัตถุที่หนาวเย็นเช่นเดียวกับดาวหาง แต่มีวงโคจรอยู่ถัดจากดาวเนปจูนออกไป บางครั้งจึงเรียกว่า Trans-Neptune Objects ทั้งนี้แถบไคเปอร์จะอยู่ในระนาบของสุริยวิถี โดยมีระยะห่างออกไปตั้งแต่ สี่สิบถึงห้าร้อย เอ ยู หรือหน่วยดาราศาสตร์ เท่ากับระยะทางระหว่างโลกถึงดวงอาทิตย์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ดาวพลูโตเองก็จัดว่าเป็นวัตถุในแถบไคเปอร์ รวมทั้งดาวเคราะห์แคระซึ่งค้นพบใหม่เช่นฮีริส เซตนา วารูนา เป็นต้น ปัจจุบันมีการค้นพบวัตถุในแถบไคเปอร์แล้วมากกว่า สามหมื่นห้าพัน ดวง และวัตถุสุดท้ายในระบบสุริยะ ซึ่งอยู่ชั้นนอกสุด นั่นคือเมฆออร์ต เป็นสมมุติฐานที่ตั้งขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวเนเธอร์แลนด์ชื่อแจนส์ ออร์ช ซึ่งเชื่อว่า ณ สุดขอบของระบบสุริยะ รัศมีประมาณ ห้าหมื่น เอ ยู จากดวงอาทิตย์ ระบบสุริยะของเราห่อหุ้มด้วยวัสดุก๊าซแข็ง ซึ่งหากมีแรงโน้มถ่วงจากภายนอกมากระทบกระเทือน ก๊าซแข็งเหล่านี้ก็จะหลุดเข้าสู่วงโคจรรอบดวงอาทิตย์ กลายเป็นดาวหางวงโคจรยาว ซึ่งแน่นอนว่า ณ ปัจจุบันนี้ทฤษฎีของดาวหางที่พุ่งหรือว่าดาวตก อาจจะมีการสันนิษฐานว่ามาจากกลุ่มเมฆออส ซึ่งก็มีความเป็นไปได้และก็มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือให้กับสมมติฐานที่ตั้งไว้นี้ด้วยแน่นอนว่าการกำเนิดระบบสุริยะจักรวาล ก็คือการกำเนิดของหนึ่งระบบ ซึ่งอาจจะมีมากกว่า หนึ่งล้านล้านระบบในจักรวาลที่มีการกำเนิดลักษณะคล้ายๆกัน หรืออาจจะมีการกำเนิดที่ยิ่งใหญ่มากกว่าระบบสุริยะของเรา ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ